ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะแล้วก็จะมาอัปเกรดนะครับเนาะเดือนหน้าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากรู้สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะหรือว่าถ้าใครจะปลดสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะต้องมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่ดูคลิปนี้นะครับเนาะอย่าเพิ่งปลดสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้านะครับเนาะหลายๆคนก็อยากรู้แล้วนะครับว่าจะมีอะไรประมาณไหนนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารายงานแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าเดือนหน้าจะมีอะไรบ้างสิทธิ์ขั้นสูงจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมให้ละกันนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากปลดขั้นนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเดือนหน้านะครับน้องๆเหลืออีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวพี่จะปลดขั้นให้ละกันนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับพร้อมกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาบอกด้วยนะครับว่าเดือนหน้าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะเราจะได้อะไรบ้างนะครับจะคุ้มหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเราปลดไปนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีหรือว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเนาะคลิปนี้นะครับแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็สามารถรับเพชรฟรีๆได้จากพี่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือสิทธิ์ขั้นสูงเดือนถัดไปนะครับเนาะหรือว่าอีก3วันข้างหน้านะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อปลดขั้นสำหรับสายเติมนะครับเนาะก็รับไปเลย skin มอเตอร์ไซค์นะครับวงน้องก็คือศูนย์ขั้นแรกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องโคตรสวยเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะสวยจัดๆเลยนะครับวงน้องแค่ปลดขั้นนะครับเนาะ450เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเป็นชุดนินจาน้ำแข็งแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะไม่ใช่4นะครับวงน้องก็คือแยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสวยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับซีซั่นหน้านะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมี StatTrak แล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะจะเริ่มมี StatTrak แล้วนะครับเนาะถ้าเราปลดขั้นนะครับวงน้องก็คือเราจะคุ้มแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้ skin ปืนที่มี StatTrak แล้วนะครับเนาะแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงทุกขั้นนะครับเนาะจะเริ่มมี skin ปืนที่มี StatTrak เข้ามาแล้วนะครับวงน้อง แล้วที่สำคัญนะครับก็คือเราสามารถรับได้ถาวรด้วยนะครับเนาะ skin ปืนถัดไปก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin มีดบินตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ถ้าหมดเดือนไปนะครับเนาะก็คือจะหาไม่ได้นะครับเนาะทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็คือจะไม่กลับมาขายนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างจากหมวกเอฟนะครับเนาะก็ไม่กลับมาเลยนะครับวงน้องเราก็มาดูทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับวงน้องที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นนินจาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีมีดนินจาด้วยนะครับเนาะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะครับวงน้องก็สุดยอดมากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของอันนี้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของท่าทางนินจานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าซีซั่นนี้นะครับเนาะหรือว่าซีซั่นจะมานี้นะครับเนาะมีท่าทางนินจาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีนะครับเนาะก็จะสามารถรับได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสายฟรีนะครับเนาะสามารถรับกระเป๋าได้แบบฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุปเปอร์ไซนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุปเปอร์ไซนะครับเนาะที่แบบว่าแยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นซุดไฟแบบนี้เลยนะครับเนาะอีก 3 วันข้างหน้านะครับวงน้องเจอกันแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของหิมะมานะครับเนาะที่แบบว่าเป็นหัวสีม่วงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับเนาะสายฟรีก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับซีซั่นหน้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไทยที่แบบว่าจะปลดค่านะครับก็คือได้คุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของ skin ปืน M4A1 นะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่สามารถอัปเกรดได้นะครับวงน้องส่วนวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นเดือนหน้านะครับวงน้องแล้วที่สำคัญนะครับเนาะก็9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะมีการันตีด้วยนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน stat ของมันนะครับวงน้องก็คือบวก damage 2นะครับเนาะแล้วก็อัตรา1นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นอีก skin ปืนหนึ่งนะครับเนาะที่โหดมากๆนะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าลั่น2นะครับเนาะจะดีมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ M4A1 นะครับเนาะซีซั่นใหม่นะครับวงน้องหรือว่าเดือนใหม่นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะกล่องกระเป๋านะครับวงน้องกล่องพื้นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ มีบัตรเพชรด้วยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือมีการันตีด้วยนะครับวงน้องว่า8ทีการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเอฟเฟกต์นะครับวงน้องก็คือสวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นการเรียกปืนออกมานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการเรียกปืนออกมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเอฟเฟกต์นะครับเนาะก็คือมีแต่เอฟเฟกต์เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเป็นไฟเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือเวลาเงี้ยวไปนะครับเนาะหรือว่าโดนศัตรูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับวงน้องแล้วก็อันนี้ก็คือตัวเต็มนะครับเนาะก็มีทั้ง stack ที่โหดนะครับเนาะแล้วก็มีไฟมาประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแอบคาย AK นิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราในตอนนี้นะครับเนาะก็มีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหมัดไฟนะครับเนาะที่กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้หมัดไฟนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็เป็นการเก็บโทเค็นให้ครบ3อันเท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าช่วงแรกนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาก็คือจะได้เก็บ5อันนะครับเนาะแต่ครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือได้เก็บแค่3อันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของของอื่นดีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะแล้วก็ skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็มีหมัดไฟด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนพี่ก็น่าจะไม่เอาแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าไม่อยากได้แล้วนะครับเนาะสำหรับหมัดไฟตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าพี่มีหมัดไฟอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็สุ่มได้แล้วนะครับเนาะตอนนี้อยู่กิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็อยู่ในกิจกรรมปัจจุบันเลยนะครับเนาะเข้ามาทางด้านของ lucky ได้เลยนะครับเนาะก็จะอยู่ด้านแรกเลยนะครับเนาะเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับเนาะก็คือ3ครั้งนะครับวงน้องก็คือไม่ใช่3ครั้งนะครับเนาะก็1ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่19เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็5ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่79เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าราคาถูกมากๆนะครับเนาะถ้าใครอยากสุ่มก็รีบมาสุ่มได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะมีเพชรประมาณ 1,500 นะครับเนาะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับวงน้องก็ 1,500 บวกลบนะครับเนาะก็ถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็คือสามารถไปสุ่มได้แล้วนะครับเนาะก็อยู่ในกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าบางคนก็รอคอยมานานมากๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมัดไฟแบบนี้นะครับเนาะวันนี้ก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังสวยเหมือนเดิมนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็รับไปเลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวันนี้พี่ก็มารายงานกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะที่แบบว่าถ้าใครคิดจะปลดนะครับเนาะก็รีบสะสมเพชรไว้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับเนาะก็คือ ได้คุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าเดือนใหม่จะมีอะไรบ้างก็คือจะมีทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของปืนอัปเกรดด้วยนะครับเนาะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ละกันนะครับเนาะทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ก็คือมีการลุ้นเพชรทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับว่าอย่าพลาดละกันนะครับเนาะที่สำคัญก็คืออย่าคอมเมนต์นะครับไม่ใช่อย่าคอมเมนต์นะครับน้องๆก็คือที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับก็รับเพชรจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย